สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับลุงหยอยอีกแล้วครับ ลุงหยอยก็มี เรื่องใหม่เรื่องใหญ่กว่าเดิมครับ ครับงานเข้าอีกแล้วครับ วันนี้ลุงหยอยครับ ประตูออฟฟิศ ครับปิดไม่ได้กุญแจพังครับ ลุงหยอยก็ต้องหาซื้อหามาเปลี่ยนครับ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าจะหาซื้อมาเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับ ติดตามลุงหยอยไปดูครับว่าจะหาซื้อกุญแจมาเปลี่ยนครับ ห้องทางเข้าออฟฟิศได้หรือเปล่าครับ ครับนี่คือกุญแจใหม่ที่ลุงหยอยซื้อมาครับเนี่ย ครับกุญแจใหม่ครับ หาซื้อไม่ได้สีเดียวกันครับ ครับก็ได้สีนี้มาเนาะครับเนาะ ครับก็มาเปิดดูกันครับในราคาครับ ราคาของกุญแจครับ ก็ประมาณนี้ครับ360 บาทเนาะครับเนาะ ครับ360 บาทครับ ก็เปิดดูครับกุญแจ ที่ได้มาใหม่จะเข้ากันได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับเนี่ยครับหน้าตา ครับ ก็มี เนี่ยครับ แยกกันมาให้ครับเนี่ยครับแยกมา ครับสองข้าง ครับก็ได้ตัวนี้มาด้วยครับเนี่ย ที่ปิดหน้าตรงนี้ครับ แล้วก็พร้อมกระดอกครับเนี่ยครับดอก ก็ได้มา3ครับ อุปกรณ์ในกล่องครับก็มีแค่นี้ครับเนี่ย อุปกรณ์ในกล่อง นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเนาะ ก้อนในกล่องครับ ลุงหยอยก็จะทำการเปลี่ยนครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกันครับ เนี่ยครับอ้าวแล้วสลัก อีกอันไปไหนละ ครับสงสัยสลักอีกข้างต้องเอาสลักตัวเก่าใส่ครับเนี่ยอีกตัวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอ้กำ โอเคครับชมกันไปครับ ครับเมื่อได้ตัวใหม่มาครับก็จะรื้อตัวเก่าออกครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยครับมันก็มีปัญหามานานแล้วครับ สำหรับ กุญแจดอกนี้ครับด้านในก็พอจะปิด ได้บิดได้ครับบางครั้งก็ติดขัดครับ ครับเนี่ยครับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ด้านนอกบิดไม่ได้เลยครับด้านในบิดได้แค่นี้ครับลุงหยอยก็เลยตัดสินใจครับรื้อ ครับเพราะว่าเป็นวันหยุดครับถ้าวันทำงานเป็นอย่างนี้ก็น่าจะมีปัญหาเยอะ ครับจะรอช่างก็ไม่ได้ครับ ช่างเขาก็คง ไม่มาทันใจเราเนาะครับลุงหยอยก็เลยตัดสินใจรื้อเองครับเนี่ยครับ ลุงหยอยบอกก่อนออกตัวไว้ก่อนครับไม่ใช่ช่างครับ ช่างจำเป็นครับ เนี่ยครับการรื้อของลุงหยอยก็ ใช้ ไขควงครับ เนี่ยครับ ไขควงแฉก ครับรื้อให้ดูครับ ครับเนี่ยครับ มีน็อตอยู่ข้างบนข้างล่างครับ ข้างนอกข้างในครับ เนี่ยครับเอาข้างนอกออกแล้วก็เหลือข้างในตัวยาวๆครับเนี่ยครับกุญแจที่พังครับ ก็รื้อให้ดู ครับแล้วก็มีเดือยอยู่สองข้างครับสำหรับล็อก กุญแจเอาไว้ครับ เนี่ยครับก็ดึงออกมาได้ครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับตอนเอาออก ครับตอนเอาใส่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าลุงหยอยก็ไม่ใช่ช่างเนาะครับเนาะ ครับก็ไม่แน่ใจว่าจะ ทำได้แค่ไหนแต่ต้อง ตัดสินใจแล้วก็ต้องทำนี่แหละครับ ว่าประตูออฟฟิศครับ การเข้าการออกก็ต้องสะดวกครับเนี่ยครับลุงหยอยก็ พยายามรื้อ ครับมันก็ยากสักหน่อยสำหรับคนไม่เป็นช่างเนาะครับเนาะ มันก็จะ ติดขัดตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ครับแต่ลุงหยอยจะพยายามออกให้ได้ครับ เนี่ยครับกุญแจดอกเก่าที่ใช้อยู่ ครับในที่สุดก็รื้อออกมาได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ช่องโบเลยครับตรงนี้ครับ รื้อออกมาหมดแล้ว ก็จะ เตรียมเอาดอกใหม่ตัวใหม่ที่ได้มาครับใส่เข้าไป เนี่ยครับลุงหยอยก็ดูอยู่ครับ ว่ามันจะใส่ยังไงใส่ได้ไหมครับ ดอกกุญแจมันอยู่ยังไงลุงหยอยยังไม่รู้เลยครับ ว่าลักษณะการใส่ ครับเมื่อกี้มันก็หลุดออกมาเลยครับ ก็ต้องลองดูก่อนได้ไม่ได้ครับ เนี่ยครับช่องของมันก็ค่อนข้างจะพอเข้ากันได้ครับถึงจะเป็นคนละรุ่น ครับมันก็ค่อนข้างยากพอสมควรครับแต่ก็ ลองใส่ดูแล้วครับมันก็พอบิดได้ใส่ได้ครับเนี่ยครับ ลุงใหญ่ก็ลองบิดดูแล้วครับ นะครับ ครับสำหรับเดือยนี่ต้องตอกเข้าให้แน่นๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวล็อกครับตัวกุญแจเอาไว้ครับ ถ้าตรงนี้หลุดออกหรือว่าขยับได้มันก็จะ บิดยากครับตรงนี้ ครับ สำหรับฝาหน้าก็เหมือนกันครับ เนี่ยครับก็ต้องยึดน็อตตัวในก่อน ครับน็อตตัวยาวครับซึ่งยอด น็อตตัวนี้ครับยาวประมาณ2 นิ้วครึ่ง ครับก็ต้องยึดให้แน่นก่อนครับข้างใน ครับค่อยมาปิดฝาหน้า และช่องมันก็ไม่ค่อยเท่ากันด้วยครับ ตัวใหม่กับตัวเก่าครับใส่ยากมาก ครับเสร็จแล้วฝาหน้าเนี่ยครับเนี่ยตัวใหม่ครับตัวใหม่เอามา ครับ ช่องไม่เท่ากันอีกครับ เนี่ยครับ ใส่แล้วปิดไม่มิดครับ ก็ต้องเอาตัวเก่ามาใส่แทนครับ ครับในที่สุดก็สำเร็จเสร็จสิ้นครับสำหรับงานพิเศษของลุงหยอยครับลุงหยอยก็ทำได้ครับ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับยังไงก็ขอขอบคุณครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาตาม ครับดูลุงหยอยครับแก้ไขปัญหาครับเปลี่ยนกุญแจห้องออฟฟิศครับ ครับยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงหยอยเอาไว้ด้วยครับ ครับขอบคุณสวัสดีครับ